ฝนตกจ้ามื้อนี้ ฝนตก เบิ่งลม ลมจ้า พายุ มะกอกบ่ทันได้สุกก็สิโลนถิ่มหมดล่ะ มะกอก มะกอกคือตำบักหุ่งจ้า มะกอกแซ่บ ยามมันสุกนี่ขายหน่วยละบาทเด้มะกอก มะกอกต้นนี่ นี่จ้ามะกอกต้นนี่ เป็นดกอยู่ ขายหน่วยละบาท จ้า ต้นมัน ตั้งแต่อ่อนน้อยๆ พุ้น ลม หก กิ่งไม้กิ่งไหล ฐานฝนตก ลม นี่จักสิพากันเฮ็ดอิหยังแล้ว ฝนตกมึมๆ หน่อยแฉะๆ ใส่หน้าอยู่ ฝนตกหน่อยใส่หน้าอยู่ จ้ะ หก ถ่ายอยู่คนเดียวหก เถียง ฝนตก ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว จ้ะ ลม เถียงบ่ทันได้บูรณะ ปวกขึ้น ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้า ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะ มื้อนี้มานามาอ้าย ก็สิพากันเฮ็ดอิหยัง เสียงฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาละ มาสิตัดหญ้า เตรียมตัดหญ้าละ ต้องตัดหญ้าลงมาละ ว่าสิถ่ายอันนั้นให้เบิ่งลมมื้อหั้น โอ้ย ว่าแม่นบักต้นมะกอกสิหงอยลง ฝนตกแล้วจ้ะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ลมแฮงคัก จ้ะ ฝนชัก อิหยังเกาะ อยู่นานบ่
ลมพัดเอื้อนเอื้อนเอื้อน
บ่
ไปหวะ
เอ้ย ก็สิลงไปอยู่ ฝนตกวะ นั่นแหละ เออ อีแม่แฮงว่าอั่น อย่าไปตากฝนเด้อ ออกมานานนะอ้าย อีแม่บ่ให้ออกมา <laughs> อีแม่ว่าไปหาตากฝนเด้ ไข้เด้อีแม่ว่า อยู่เฮือนก็เป็นไข้ หลานก็เป็นไข้จ้า มันปลายฝนต้นหนาวนะ มันฝนตก มันบึบ มันตันดังจมูกน้อย โอ้ย พุ้นนะ เฮ็ดหยังได้แล้ว มื้อวานนี้แม่ออกมานา อันใดเห็ดปวกสามดอก เพิ่นว่าเบิ่งนี่เด้อ จักมันอยู่หม่องใด อยู่ทางเข้าไฮ่ มื้อหั้นว่าสิลง ว่าสิเบิ่งอ้ายว่าเข้าไป เข้าไป ฝนสิตกอ้ายว่า เลยบ่ทันได้เบิ่ง สรุปแล้วก็ได้ เดี๋ยวฟังเบิ่งฝนก่อนจ้า ว่าสิไปเบิ่งบ่ อันเนาะจ้าเนาะ แค่นี้ละ ถ่ายอันนั้นให้เบิ่งซื่อๆ ว่าลมว่าอันฝนตก เดี๋ยวอัน ถ้าฝนบ่ตกมีแต่ลมสิลงไปถ่ายไฮ่นาให้เบิ่งจ้า ข้าว ลมพัดข้าว โอ้ เป็นตาเบิ่ง เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งจ้า แค่นี้แหละเนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ถ่ายลมให้เบิ่งซื่อๆ พอดีเอาออกมาถ่ายผัดลมผัดบ่แฮง ตอนมื้อนั้นเอาออกมาผัด โอ้ย ง่ากอกสิหักลง มาจ้า แค่นี้ละจ้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ สวัสดีจ้า